สวัสดีครับ พบกับ Mr.คิมหันต์ รอทงรอทา มาพอนะ รถเกี่ยวข้าวพอดีพี่น้อง รถเกี่ยวข้าว โอ้ บรรยากาศ มันเกี่ยวข้าว หอบเฟืองไปยังเนาะพ่อใหญ่เนาะ เฟืองไปงัวบ่พ่อใหญ่ เออปลูกผัก กับบรรยากาศพี่น้องพี่น้อง เฟื่องเขาแบบ ปั้นเลยเด้พี่น้องปั้น เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งพามาเบิ่งเฟื่อง เฟื่องเขาปั้นเลย นี่พี่น้อง ปั้นแบบ บดลงไปเลย อืม บ่ได้รูดบ่ได้บ่แม่นแบบรูด เฟื่องแบบปั้น นะ จังว่าเขาเขางาม มันแห้งเขานะโอ้ มันก็ พูดถึงว่าว่านี่การรูดเขาเนี่ย มันก็มี ที่มันรูดบ่เบิดก็มีเด้พี่น้อง รูดบ่เบิดก็มี หลายเด้ การรูดบ่เบิดอ่ะ นี่ อย่างตัวนี้ เดี๋ยวมันตีเนาะเห็นบ่ อืม นี่ จั่งซี้ เม็ดตึงบ่ตึง ประมาณนี้พี่น้อง อืม ว่าบ้านเฮานี่สิว่า ข้าวมันโลนหลายประมาณนี้นะแต่ว่าเขาบ่ได้ซีเรียสในจุดนี้นะ ไต้หวันเนี่ยเขาบ่ได้ซีเรียส อืมอืมเขาก็ตึงเด้นี่ หลายเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่หลายเด้ อืมปัญหาเขาเขาเขาออกมาในในเฟืองอะ หลาย อืม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง พู้นเพิ่นอยู่ไกลๆนาแปลงหนึ่ง มาแล้วครับ เป็นมาก เดี๋ยวออกมาสิ อืม อืม เก็บเลาะริมทาง เออนกก็พอนก นกแซวนกแซว นกแซวก็หลายพี่น้อง เออ คน คนเฒ่าเด้อมีอายุเด้ในห้องแอร์ เออ เข้าท่าเข้าท่า สามแถว สามแถว ฝุ่นหลายพี่น้อง ตอนนี้มันจะออกมานี่ ฝุ่นออกมา โอ้ ถามว่าข้าวโลนบ่ว่าติ โลนพี่น้องโลนหลายพร้อม โลนหลาย แบบ โอ้ยสิเว้าจั่งใดเนาะคันแม่นบ้านเรานี่สะออนั่นนี่ข้าว ข้าวมันแบบ อันนี้ เปรียบเทียบแล้วเนาะ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ค่อยสนใจเขาบ่ได้ซีเรียส คือ ลักษณะที่ว่าเฟืองเขียวๆอยู่นี่ ข้าวยังเขียวๆบ้านเรายังบ่ได้เกี่ยวเดะประมาณนี้ เนาะ เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งว่า ข้าวน่ะคือมันการรูดเนาะ รูด รูดจากอันนี้ จากรวงข้าวน่ะลางเทื่อเนี่ย บางรวงเนี่ยก็บ่ได้รูด เนี่ยประมาณนี้พี่น้อง เปรียบเทียบนะ เขาก็บ่ซีเรียสเนาะ เหยียบไปเลยนะ <laughs> ก็บดไปเลยเฟือง บด นะ บดไปเลย เกี่ยวต่ำพร้อม วางข้อต่ำ วางคอต่ำ พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆการ รูดเฟือง เนี่ยมันจะรูดเฟืองขึ้นไป มาแล้วพี่น้องมาแล้วไกลๆพุ่นนะ หน้าแปลงหนึ่ง ว่าก็แม่นบ้านเฮาก็ดำสามมือพุ่นแล้ว <laughs> เออเกี่ยวต่ำ อายุหลายเด้พ่อใหญ่นี่ อายุหลายแล้วเพิ่นนี่ เขาเต็มแล้วพี่น้อง เทเขาใส่หกล้อ ใส่หกล้อแล้วก็สิไป ลงสี ลงสีลงสีก็สิไปอบ บ่ได้ตากน้ำถนนหนทางคือบ้านเฮาเดิ โอ้ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแปลงหนึ่งแล้ว อืม ใกล้สิแล้วแล้ว แปลงหนึ่งข้าวเดียว ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า มาเออบ่ดัง แต่ว่าใส่รถ อ่า เขารถ ใส่รถเขาลงสี เขาลงสีลงสีก็ไปอบ หกล้อบ่ได้พี่น้อง หกล้อหกล้อ เหินห่าวในคนขับโอ้เราเอาดีเด้ <laughs> เหินห่าวเนี่ย หกล้อเล่า ดัดแปลง แก่มันเด้เนาะพี่น้องเนาะ แก่มันบ้านเฮา เดี๋ยว รถ เขาอยู่ในรถอันเกี่ยวเขาเต็ม เต็มถังนั่นนะก็เอามาใส่รถคันนี้แหละ แป๊บเดียวพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว บ่มีหนู ก็เป็นบ้านเฮาไล่หนูสนั่นแล้วนี่ ไล่หนูแล้วก็เป็นบ้านเฮา อันนี้ไต้หวันบ่มีหนู ถ้าเป็นบ้านเฮาเดี๋ยวว่าเขาใกล้สิแล้วเกี่ยวใกล้สิแล้วทั้งเสีย ไล่หนูบ่เนี่ย คักแล้ว ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ Mister คิมหัน Channel อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ เป็นช่องน้อยๆกำลังหาเทศหัดทำ ฝากความรักความเมตตาจากพี่จากน้อง YouTube ช่องใหญ่ๆเพิ่นนำแน่ ใช้ชีวิตในไต้หวัน มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพอดีสิไปอัน หา พี่น้องคนไทยคือกันเพิ่นปลูกผักนะสิไปเอาอันนี้ เอาดอกแค่ ไปเก็บดอกแค่น้ำเพิ่นก็เลยผ่านมาเห็นรถเกี่ยวข้าวก็เลยถ่ายรถเกี่ยวไข่ เขาให้พี่น้องเบิ่งซะเด้ รถสี่ล้อกลางบ้านเฮาแล้วมาดัดแปลงเป็น เพลา ขับเคลื่อน โฟร์วิน เพลาหน้าเพลาหลังพร้อม อ่าเสร็จแล้วอีกแถวเดียว อีกแถวเดียวเสร็จ เรียบร้อย หน้าอยู่นี่สามแปลง อันนี้แปลงหนึ่งแปลงที่สองแต่ว่า ตัวนี้แปลงที่สาม แปลงที่สาม สบาย เจ้าของหน้าจะอยู่ไส ถ้ารับเงินอย่างเดียว เจ้าของหน้า บ่มีว่าจะได้มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ คน เกี่ยวข้าวคนขับรถเกี่ยวข้าว พูนไปถ่ายลงสี อย่างเดียวว่าได้จักตันได้จักกิโล พอ หาค่ารถเกี่ยวข้าวหาค่าดำไร่ดำนาหาค่าปุ๋ย ค่าหยังออกไป เหลือเท่าใดก็เป็นของเพิ่นแหละ อืม เพาะกล้าก็บ่ได้เพาะเอง เขาเพาะต่างหาก ว่าสิใส่ข้าวพันธุ์ใด สิใส่ข้าวกอขอหรือข้าวดอ <laughs> กอขอเท่าใดกอขอสิบหกกอขอสิบสี่สิบห้าก็ว่ากันไป เออ มันมาแล้วก็มา เติมใส่รถ เติมใส่รถ เสียงดังแน่พี่น้อง เปิบ ใส่เข็น หมุนบัด จั่ว เขาลงแล้ว เขาลงไป มันจะได้จักตันจักตัน โอ้สิเต็มแล้วพี่น้อง เต็มรถแล้ว เขาบอกหลายตัวนี่หน้าสองไห้หนึ่ง หน้าสองไห้ได้เขาบอกหลาย ไปพี่น้องเพื่อคือสิลงให้นี่นะบัดนี้ เดี๋ยวนี่แปลงนี่แปลงสุดท้าย แปลงสุดท้ายละ ลงให้หน้าพ่อใหญ่นี่เกี่ยว ถือเกี่ยว เกี่ยวเขา เนี่ย โอเคฝากพี่น้องติดตาม Mr.คิมหันต์ในเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ